ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน ไทยประกันชีวิต รสดีเมนูน้ำแดง
หนูว่ามันเป็นที่ ใส่ตังแล้วเพราะว่ามันมีเหรียญอยู่ในนั้นเยอะแยะ
ใส่ตังมีเหรียญเหรอ
แล้วก็
ลักษณะมัน
มีบินด้วย
มีอะไรนะจ๊ะ
มีบินแล้วก็มีเหรียญอยู่ข้างใน
มีบิน
โอ้ปวดหัวปี๊ดเลย
ฟัง
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะใกล้เคียงเนี่ยเขามีเหรียญใช่ไหมมีตังค์แล้วอะไรลูกมีตัวเลขไหมนะปีที่กระดาษเป็น
ฟังทีละคนอีกทีนึง
มีค่ะเป็นสีม่วง
สีม่วงด้วย
ตัวไอตัวที่เห็นน่ะรูปทรงยังไง
ทรงแบบว่ามัน
ที่มันใส่อะ
ม้วน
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 อ๋อกระดาษ
แล้วเปิดออกมามันก็จะเปิดเป็นแบบนี้
เปิดเป็นแบบนี้คำว่าแบบนี้คืออะไรลูก
แบบว่ามันแบบม้วนมาเองอะแบบม้วน
แล้วตกลงที่หนูบอกว่าเหมือนข้าวหลามใช่กระบอกข้าวหลามไหม
ใช่
เหมือน ลักษณะ
กว่า
ลักษณะเป็นทรงยาวกลมเหมือนกระบอกข้าวหลามใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วกระดาษมันม้วนนะป่ะ
แล้วมีสติกเกอร์แปะอยู่ข้างนอกเป็นสีสีเปิดออกมามีเศษตังค์ใช่ไหมแล้วมีกระดาษออกมา
ใช่ไหม
เป็นบิลสีม่วงๆยาวๆมีอะไรมีกระดาษกี่ช่อง
กี่ช่องประมาณ กี่ช่องลูกสี่ช่อง
หนูเคยขึ้นรถเมล์ไหม
ไม่เคย
หนู
เคย
เคยเห็น
คนนี้รู้จริง
แม่เคยนั่งปอซะด้วยครับแล้วแบบนี้จะนึกออกไหมเลยครับว่ามันคืออะไร
ปอเป็นยังไงปอเป็นยังไง
เป็นยังไง
ปอเป็นไง
แต่แบบว่าแอร์เย็น
ไม่แล้วมันมีเครื่องไอ้นี่ไหมมีเครื่องนี่อยู่ไหม
หนูเคยเห็นคนเดี๋ยวคุณแม่เคยพาหนูขึ้นแล้วคุณแม่จ่ายสตังค์กับใครแล้วเขาอ่ะมีอะไรแบบนี้ไหม
ไม่มี
ที่ว่า
มีแต่สตังค์
สตังค์ใส่ตรงไหนใส่ยังไง
ใส่แบบว่าสตังค์รับที่มือคนขับแล้วก็เอามาใส่กระเป๋า
คุณคู่เลยยกมือแล้ว ยกมือ
หนูมั่นใจในน้องโบนัส
สุดท้ายถ้าผิดกลับบ้านถ้าถูกไปเกมที่5
ไม่ต้องฟังนะถ้าถูกเมื่อไหร่ฟังเลยนะ
โอ้มีบอกกันด้วยถ้าถูกให้ฟัง
เอาละครับพี่ใหม่นี่มาถูกทางแล้วอยู่ที่ว่าจะตอบหรือไม่เท่านั้นแหละครับ
ตอบว่า อาชีพ
พนักงานที่
อาชีพ
กระเป๋ารถเมล์
อาชีพกระเป๋ารถเมล์ค่ะ
อาชีพกระเป๋ารถเมล์
ใช่
อ๋อไอ้ข้าวหลามกระบอกที่ขึ้น
กระบอกอะน่าจะเป็นไอ้กระบอกแงบแงบ
ปอเนี่ยนะ
ใช่แงบแงบเก็บตังค์
หนูรู้จักกระเป๋ารถเมล์ไหมลูก
รู้จัก
ใช่ไหมอันนี้จะเป็นของกระเป๋ารถเมล์ไหม
ไม่ใช่
ออกมาแล้วอะ
แต่ว่ามันเป็นกระปุกแบบว่ากระปุกตังแต่ว่าไม่ขาว
พาออกไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เอาละไม่รู้แต่ตอบมาแล้วว่ากระเป๋ารถเมล์
ใครขึ้นเลย
คำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะครับ
แม่ในที่สุดก็ถูกจนได้ครับอย่างน้อยผู้ช่วยตัวน้อยคนนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามาช่วยทีไรก็ชนะผ่านเกมไปได้ทุกครั้งเก่งแบบนี้ไปรับรางวัลกันเลยดีกว่าครับ
มาไปที่มา โอ้โห หยิบไปดีๆนะฮะทีเดียว เล็งดีๆเล็งดีๆเอาเยอะๆเอาไปให้ได้เยอะๆแล้วอย่าลืมของผู้ใหญ่นะอย่าลืมของผู้ใหญ่ด้วยนะ
โอ้ยมี
มีกระดูกหมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
แหมและคราวนี้ไม่มีกระดูกปลอมมาให้แต่มีที่ครอบหัวไม่ให้สุนัขเกามาให้แทนครับ
อ้าวไปหยิบครับเด็กๆหยิบเลยอ้าวช่วย
ตรงนั้นนะ หยิบไหนลูกเร็วได้ไหมหนูชอบอันนี้
อันนี้ไหม อันเนี้ยที่เล่นเอาปะ ไม่เอา
ปล่อยนะนี่เห็นไหมเด็กยังอยู่ยังทำได้เอาเร็ว
ไป ไปไปไป
ไปเลยไป
ไปไปไปปล่อยเลยอ้าว โอเค ให้ไปหมดเลยครับมาเรียบร้อยผู้ใหญ่รอก่อนมาโบนัสมาเลยครับโบนัสมาเลยเอามาโบนัสดูดีๆอะไรนะเอาไปเลยฮะเอาชิ้นใหญ่ไหมอิเล็กทรอนิกส์ไหมลูกคีย์บอร์ดเอาเลยครับ
เอาตัวนี้เลยนะ
โอ้โหสีแดงแป๊ดเลยเอายก
และนี่ก็เป็นของรางวัลที่ดูเหมาะสมกับความสามารถของผู้ช่วยตัวน้อยคนนี้จริงๆอ้าวเอากลับไปขี่เล่นที่บ้านแล้วกันแล้วอย่าลืมมาร่วมกู้อีจู้แบบตัวจริงกับเราด้วยนะครับ
ใจร้าย
นี่คือของผู้ใหญ่ไปเลยครับหยิบเลยครับ เอามือเก็บครับ หยิบเลยครับ หยิบแล้วหยิบเลย
คิงคองก็ได้ลูก
หยิบเลยครับหยิบไปเลยครับไปเลย เอาแล้วครับต้องรับด้วยครับ ต้องรับด้วยครับเอา
ไม่เอาไว้เวลา ฉี่อะไรได้เวลา ห้องน้ำ
แหมถูกแล้วล่ะครับต้องเลือกของชิ้นนี้ให้เพราะจะได้ไปใช้คู่กับกระดูกปลอมยังไงเล่าผ่านไปแล้ว4เกมด้วยกันแต่น้องเค้กจะขอพักเหนื่อยซะหน่อยช่วงหน้ามาดูหนูน้อยท่านอื่นกันก่อนส่วนจะเป็นใครนั้นสักครู่เดียวครับ
1 2 3
ตับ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 